คือเราอ่ะก็เป็นคนมีชื่อเสียงกันมาเกือบจะสามสิบปีอยู่แล้วค่ะ มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีแสงอะไรนะคะ
ปล่อยให้
คนเราใช่อยู่ในความสงบเราก็มีความสุขดี แต่การที่เราเอ่อต้องออกสื่อเนี่ย เพราะว่าเราก็เป็นการเตือนภัยสังคมไง แล้วก็อย่างน้อยช่วยเป็น
อืม เป็นห่วงนักข่าวอืมอืม
<laughs> อย่างน้อยก็คือช่วยเหลือสังคมให้ระมัดระวังตัวลูกหมีว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
อืม อืม อืม
มันก็ก็ก็อะไรเป็นสิ่งที่ดีก็ก็ก็จะกระทำอะค่ะ
อืม
เราก็คงไม่ได้หิวแสงอะเนาะ
ช่วยช่วยกันดูแลสังคมนะอืมอืม
ใช่ อือฮึใช่อือฮึ
มีมีทนายบางคนเขาก็โพสต์มาเนี่ยค่ะ
ทำไมนะ
ทนายอะค่ะเออ
จัด
อะไร
จัดแถลงข่าวชนะกู้ยืมเงินเข้าข่ายเป็นการประจานลูกหนี้ทำให้เสียหายถือว่าเป็นการกระทำความผิดอาญาลูกหนี้ฟ้องเจ้าหนี้ได้ค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อก็ปล่อยปล่อยเข้าไปครับไม่อ่าไม่เป็นไรครับอ่าคนละนิดคนละหน่อยนะไม่เป็นไรนะให้โอกาสทุกคน
มาอีกหนึ่งคดีค่ะ ซึ่งมีที่ปรึกษาเยอะมากนะ
ใช่
ให้ให้โอกาสทุกคน
ก็จะบอกว่าจริงๆคดีนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ลูกหมีเนี่ยถูกฟ้องหมิ่นประมาทนะหมิ่นประมาทที่คดีที่สน.ทองหล่อพร้อมทนายด้วยที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ทางหาว่าเป็นหมิ่นประมาททางลูกหนี้นะคะแล้วก็คดีที่
ครับ
ลูกหนี้ไปแจ้งความลูกหมีว่าปล่อยเงินกู้ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นในคำพิพากษาอันนี้จะเห็นว่าศาลเนี่ยตัดสินทุกประเด็นที่เขาพูดมาตอบโต้ทุกเรื่องเลยว่าสัญญาเงินกู้มีดอกเบี้ยผิดกฎหมายรวมอยู่ด้วยอ่าเป็นเป็นสัญญาตกเป็นโมฆะอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ถึงหรอกมีแค่ล้านห้าอะไรอย่างเงี้ยมีดอกเบี้ยผิดกฎหมายรวมอยู่ด้วยซึ่งในคำพิพากษาศาลก็ตัดสินแล้วว่านี่มีทั้งอยู่ทั้งหมดเนี่ยตามสัญญากู้คือสองล้านบาทเต็มๆเลยดอกเบี้ยร้อยสิบห้าก็ไม่ผิดกฎหมายนะคะก็คืออันนี้ก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ คดีหลายๆคดีที่เขามาฟ้องเราอะค่ะนะคะเราก็สามารถเอาอันนี้ไปเป็นข้อต่อสู้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกประเด็นเรื่องเช็คก็เหมือนกันที่เขาต่อสู้เสมอว่าเป็นเช็คค้ำประกันนะเช็คค้ำประกันจริงๆแล้วศาลวินิจฉัยแล้วว่าเป็นเช็คชำระหนี้ถ้าไม่มีมูลหนี้จะจ่ายเช็คทำไมจะจ่ายเพื่ออะไรเช็คหลายๆฉบับถ้าไม่มีมูลมูลหนี้จริงถ้าเกิดว่าไม่ชำระหนี้เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดหน่วงเช็คได้ไม่ต้องเป็นต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีหลายๆ
ค่ะ ค่ะ จริงก็ฝากอีกนิดนึงอะค่ะใครที่เป็นเจ้าหนี้ของคู่กรณีอะก็ยังมีเวลาที่จะแบบเอาหลักฐานมาเพราะว่าความถูกต้องเนาะเงินเราก็สามารถดำเนินคดีได้ก็บางคนอาจจะไม่อยากออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าบางคนสะดวกเนี่ยณวันนี้เนี่ยก็ออกมาได้เลยนะคะออก
ก็มี